โอเคก็ต้องขออนุญาตการสวัสดีคนที่อาจจะรอจะย่อมรักสันกันทุกคนทุกท่านกันด้วยรายการครับผมวันนี้ก็อยู่กันกับผมแล้วคุณเอกเช่นเคยซึ่งวันนี้เราจะมาอะไรกันซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะไปตามร่างตัว7ดาวตัวต่อไปนั่นเองซึ่งตัวนั้นนั่นก็คือเป็นตัวที่ UPDATE มาใหม่แหละนั่นคือทางด้านของ คิริโตะนั่นเองก็เรียกได้ว่าเป็นตัวอวยของใครหลายๆคนนะครับผมนะซึ่งก็ต้องบอกตามตรงเลยว่า ครุยนะครับผมนะหมดไป550กว่า Stardust นะครับถึงจะได้นะ ก็เรียกได้ว่าโอ้โห เหนื่อยใจกันเลยทีเดียวเชียวนะครับผมนะโอเคมา ซึ่งวัตถุดิบที่ ใช้เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับซึ่งก็จากร่าง5ดาวไป ร่าง6ดาวจากร่าง6ดาวไปร่าง7ดาวก็ใช้เหมือนกันหมดเลยนะครับผมนะอ่ะก็ประมาณนี้ครับเหมือนกันหมดทั้งร่าง5ดาวและ6ดาวอีกทีทั้งร่าง6ดาวและ7ดาวนะใช้เหมือนกันหมดนะครับผมนะ ใช่มั้ง ยกเว้นตัวนี้แหละน่าจะเป็นอีกร่างหนึ่งที่วิวัฒนาการมาอีกร่างหนึ่งโอเค ไม่รู้อธิบายถูกหรือเปล่านะแล้วก็คลิปนี้มีแจกโค้ดนะครับผมนะใครที่อยากได้โค้ดนะครับผมนะก็ อยู่ใต้คลิปโอ้ใช่และที่สำคัญ อยู่ใน Discord ด้วยผมทิ้งเอาไว้ให้แล้วใครอยากได้ข้อมูลข่าวสารอะไรก็ Discord ผมก็ไม่ได้ UPDATE แล้วก็สามารถไปพิมพ์ถามสอบถามอะไรได้เดี๋ยวผมก็จะไปนั่งตอบเอานะครับผมนะเพราะว่า ขี้เกียจ โอเคซึ่งเซตที่เราจะลงก็จะประมาณนี้นะครับซึ่งตามตรงแล้วไม่มีทางด้านของคูเลอร์แล้วก็ทางด้านของ JFCO เนี่ยก็ผ่านนะครับใช้แค่3ตัวนะครับผมนะนี่ใช้เป็นทางด้านของหนวดดำแล้วก็เมดมังกรแล้วก็ทางด้านของไอจังก็ผ่านแล้วนะครับแต่ว่า ของผมเป็นประเภท ขี้เกียจนะครับก็เลยจะทำตัวให้สบายๆหน่อยก็จะเอาไปแบบ จัดหนักจัดเต็มกันเลยนะครับก็จะเป็นทางด้านของทันจิโร่นะครับบวกตัง 20% หรือใครจะใช้เป็นทางด้านของมิคาซาหรือเทพเงาก็ได้นะครับผมนะตัวต่อไปครับก็จะเป็นทางด้านของคูเลอร์นะครับผมนะอ่ะ ก็เรียกได้ว่าใครมีตัวนี้อยู่ในดีก็เรียกได้ว่าชิวๆแล้วนะครับแต่ก็ตามนั้นแหละครับไปเปิดหาได้นะตอนนี้ครับมันมาในตู้ของ คิริโตะใช่ ตัวต่อไปครับผมนะหนวดดำครับผมตัวต่อไปครับผมนะเมฆมังกรนะครับผมนะแล้วก็ไอจังครับผมแล้วก็ JCO ครับผมก็จะประมาณนี้ครับส่วนออฟก็ประมาณนี้นะครับผมนะ นี่ออฟประมาณนี้นะครับผมนะโดยเฉพาะเมฆมังกรครับต้องเป็นออฟไฟแล้วก็ไอจังนี่ออฟระยะเท่านั้นนะครับผมนะจะระยะ40หรือ30ก็ได้หมดนะครับผมนะโอเค ก็ประมาณนี้ก็ทำความกว่าเราก็ let's go กันเลยเพื่อไม่การเสียเวลานะไป
Last night, I had a dream that we could fly. Last night, I had a dream about you and I, about you and I, about you and I. And we could fly like a couple angels away from here, like a couple angels out the atmosphere. Look at life with no fear. Made a pact that we Back there, we'll be happy forever, forever. And as we flew around there amongst the stars, the whole world was frozen. So last night, I had a dream that we could fly. Last night, I had a dream about you and I, about you and I, about you and I. And we could fly like a couple angels, we could fly. We made friends with all the stars, so they all aligned for us. And we finally felt free out there, flew out the Milky Way, no gravity to make us stay. So into the universe we flew away. And as we flew around there amongst the stars, the whole world was frozen. So last night, I had a dream that we could fly. Last night, I had a dream about you and I, about you and I, about you and I. And we could fly like a couple angels away from hell. I tell you, I tell you, tell you, tell you that everything would be okay. And I would never lie to you, baby.
โอเคครับผมมาตอนนี้เราก็เข้าสู่ล็อบบี้ไปแล้วที่เรียบร้อยขออนุญาต เคลียร์เซตก่อนแล้วกันโอเคเอาเป็นเซตไหนดี โอเคเคลียร์เซตนี้ทิ้งไปแล้วกัน น่าจะไม่ได้ใช้ละ โอเคถ้ามีเสียงรถผ่านขอไปด้วยนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาที่ ช่วงค่ำๆแล้วนะค่ำๆค่ำๆนะครับผมนะโอเคส่วนตอนนี้วัตถุดิบก็เรียกได้ว่าครบแล้วแล้วก็เงียน เงียนเงียน เงียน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  ก็ไปกันเลยครับผมสำหรับคิริโตะ7ดาวของเราตัวอวยของใครหลายคน ก็กดโอเคแคปรูปไว้หน่อยนะครับผมโอเคไหนคิริโตะ7ดาว อุ้ยมีเอฟเฟกต์ให้ด้วยวะเดี๋ยวขออนุญาตถอดเอฟเฟกต์เดิมทิ้งไปแล้วก็ใส่เอฟเฟกต์ใหม่มา โอ้โหเรียกได้ว่าโอ้ยเท่ว่ะอุ้ยเท่เท่เท่นะโอเคถือว่า เอฟเฟกต์ผ่านครับผมไม่ผ่านเลยโอเคก็โอเคใส่มายืนบนไหล่ก็จะประมาณนี้นะครับผมนี่หน้าตาจริงจังเลยนะแล้วผมก็จะทำเป็นเลเวล175เลยและที่สำคัญเลย เดี๋ยวผมจะเอาไปรีวิวให้ทุกคนเป็นกรณีพิเศษเลยสำหรับคลิปนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นอัปเดตมาใหม่นะครับผมนะ ก็พร้อมกันแล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตเอาตัว buff ไปก่อนแล้วกันตัว buff อุนคิโอราอุนคิโอราอุนคิโอราอยู่ไหนโอเคเดี๋ยวผมจะเอาเอเลนออกก่อนแล้วก็ไม่ใช่เอเลนไอ้เหี้ย คิริโตะออกนะครับผมนะโอเคเอาอุนคิโอราใส่ช่องแรกนะครับผมนะ buff ของคิริโตะบวก20 damage จะได้ไม่มีผลนะครับผมนะโอเค โอเค อย่าน้องอย่าพี่จะรีวิวตัวน้อง อุ้ยกดผิด โอเคครับผมตอนนี้ก็เข้าสู่ เขาเรียกว่าอะไรโหมดทดลองเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะไม่ได้ทดลองอะไรเยอะแยะนะครับจะทดลองจะเอามาให้ดูแค่ว่าถ้าโจมตีมันเป็นยังไงแล้วก็ damage มัน แรงสักแค่ไหนโอเคก็ขออนุญาต summon มอนมาก่อนเลย ใช้ตังวางเริ่มต้นที่ 7,500 นะครับผมนะเลเวล175แล้วก็เหมือนจะตีเป็น Full AOE นะครับผมนะ Full AOE ขออนุญาตแบบกดคูณ3ดีไหมเนี่ยไม่เป็นไร ไม่รู้ทุกคนจะได้ยินเสียงเอฟเฟกต์ไหมขออนุญาตเปิดเสียงเอฟเฟกต์เลย ขออนุญาตเปิดเสียงเอฟเฟกต์สุดเลยแล้วกันโอเค แล้วก็เสกเป็นมอนแอร์มาแล้วกันทุกคนจะได้รู้นะครับว่ามันตีแอร์หรือเปล่าสำหรับคิริโตะ ของเรานะครับโอเคเสกมา โอเค ขออนุญาตให้มันเดินมาเร็วๆเลย ตีไหม ไม่ตีแอร์ครับวางเริ่มต้น Full AOE ไม่ตีแอร์โอเคงั้นเราไปอัพกันเลยดีกว่าครับผมนะก็ stat ก็ประมาณนี้ครับผมนะใช้ตังค์ 5,000 ครับผม damage 129,000 แล้วก็ 25,000 ครับผมนะ damage 343,000 นะครับระยะเพิ่มเป็น 60 โอเคแล้วก็เปลี่ยนท่านะครับ ไม่ตีแอร์เหมือนเดิมครับผมโอเค แล้วก็ขออนุญาต summon มาเป็นมอนธรรมดาแล้วกัน มันโจมตียังไงล่ะ มองไม่ชัดว่ะบอกตรงช่างมันแล้วกันเอาเป็นว่าอัพต่อเลย โอเคแล้วก็เปลี่ยนท่าอีกแล้วเป็น Full AOE ที่ตีแอร์ไหม ไม่ตีแอร์อีกแล้วครับผม summon มันมา ใช้เป็นท่าแช่แข็งเหมือนตัว Star Pass ซีซั่นเท่าไหร่ล่ะที่อันนี้ก็จำไม่ได้นะครับได้ซีซั่น2หรือซีซั่น1นี่แหละนะ อีกสักรอบแล้วกันโจมตี2วิปื้ม เป็นแช่แข็งนะครับผมนะอีกสักรอบแล้วกัน คลิปนี้ก็จะยาวๆหน่อยนะครับผมนะ เนื่องด้วยว่าเป็นตัวอวยของใครหลายๆคนนะครับผมนะโอเคก็แช่แข็งประมาณนี้ครับเรียกได้ว่าสวยงามอลังการนะครับไม่รู้นะว่าแช่มอนด้วยหรือเปล่าน่าจะแช่นะ ใช่น่าจะแช่นะ โอเคแล้วก็อัพต่อเลยครับผมอัพต่อเลยแล้วก็ขั้นเท่าไหร่เนี่ย ขั้นที่7เหรอ ขั้นที่7เหรอมั้งเนี่ยรู้เหมือนกัน ก็เปลี่ยนท่าครับผมใช้ตังค์100,000นะแล้วก็โจมตี7วิระยะเพิ่มเป็น100ครับผม โจมตีเป็น กรวยนะครับผมโอ้ย แล้วก็ถ้าโจมตีใหม่นะครับเรียกได้ว่าเท่มากเลยนะ เป็นแช่แล้วก็ฟาดเอาดาบฟาดลงไม่รู้จะอธิบายยังไงก็ดูเอาเองแล้วกันนะครับผมนะ ปื้มประมาณนี้ ป้าง โอเค ผมขออนุญาตไปคุมตัวของคิริโตะเลยแล้วกันโอเค แล้วก็เสกบอลออกมาแล้วก็มาดูไปพร้อมๆกันเลย ป้างลงประมาณนี้แล้วกันโอเคไปกันต่อเลยครับผมใช้ตังค์3 ล้านครับผมนะแล้วก็ ขั้นรองสุดท้ายครับใช้ตังค์4 ล้านแล้วก็เปลี่ยนท่านะครับผมนะโอเคเปลี่ยนท่าแล้วก็ damage เป็น 18.8 ล้านนะครับผมนะโจมตี9วินาทีเลยแต่ยางเพิ่มเป็น120โอเคแล้วก็ไป โอ้โห โอเคขออนุญาตคุมทางด้านของพี่คิริโตะของเราอีกเหมือนเดิม แล้วก็ summon มานะครับผมนะโอเค ขออนุญาตให้ดูไปเลยคลิกไป เป็นการฟันรัวๆนะครับผมโอเคประมาณนี้นะครับผมนะอ่ะ ประมาณนี้รวดเร็วเลยแล้วกันเดี๋ยวคลิปมันจะยาวแล้วก็ขั้นสุดท้ายครับผมใช้ตังค์ 6.3 ล้านครับผมนะ damage เป็น 32.9 ล้านนะครับเราก็เปลี่ยนท่านะครับผมนะโอเคเอาไปตามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะไม่รู้เปลี่ยนท่าเลยทำอะไร น่าจะสถานะอะไรหรือเปล่าอันนี้ผมไม่มั่นใจนะครับผมนะ อันนี้ไม่มั่นใจนี่ไม่มั่นใจ แต่ถ้าโจมตีนี่เหมือนเดิมนะครับผมนะ ถ้าโจมตีเหมือนเดิมโอเคช่างมันแล้วกันเอาเป็นว่า buff กันเลยดีกว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปมากกว่านี้นะครับผมนะ แล้วก็ buff ไปเลยครับผม buff 210% แล้วก็บวกระยะด้วยนะครับผมนะโอเค damage อยู่ที่15โอ้โห115 ล้านโจมตี9วิ ระยะอยู่ที่144อันนี้คือ buff ของอุนคิโอรานะครับใช่ปะใช่ปะ ตัวอะไรไม่รู้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย แล้วเหมือนว่าจะตีแอร์นะครับผมนะอ่ะไม่รู้ว่าขั้นไหนตีแอร์เดี๋ยวขออนุญาตวางอีกสักตัวหนึ่ง วางได้แค่ตัวเดียวด้วยนะครับ น่าจะมีสถานะพิเศษอะไรสักอย่างนะ โอเค เดี๋ยวขออัพดูใหม่แล้วกันว่าท่าไหนมันตีแอร์นะครับผมนะ โอเค อันนี้ยังไม่ตี3ล้าน4ล้านก็ยังไม่ตี โอเค อัพท่าสุดท้ายก็เปลี่ยนเป็นตีแอร์อ๋อ อัพขั้นสุดท้ายถึงเปลี่ยนเป็นตีแอร์โอเค stack คิริโตะ7ดาวเริ่มต้นนะครับผมนะถุย stack คิริโตะ7ดาวเวล175นะครับผมนะ no buff ก็คือ damage อยู่ที่ 32.9 ล้านนะครับโจมตี9วินะครับผมนะ ระยะอยู่ที่ 120 แล้วก็ตีแอร์ขั้นสุดท้ายนั่นเองนะครับผมนะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นเอฟเฟกต์ของทางด้านของตัวคิริโตะก็เรียกได้ว่าเท่สุดๆไปเลยสำหรับคลิปนี้ก็ค่อนข้างที่ยาวนิดนึงก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยอะไรกันนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับผม I am Atomic ก็ไม่ใช่อะไรเฮียคนละเรื่อง <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับผม